เดี๋ยวสิมาเก็บบักแข้งเด้อนี่ บักแข้งของเฮา นี่ค่ะ เก็บบักแข้งก่อน อืม ชุบ โอ้ย ดกนะเนี่ย บักแข้งของเฮานี่
นี่มันอยู่ที่
โอ้ย
ที่บ้านน้อย ไปเบิ่งคนเก็บ เก็บ
นี่เก็บบักแข้ง
ที่เก็บบักแข้ง
ในขณะที่เขาเก็บบักแข้งค่ะนี่ค่ะ <laughs> นี่นี่นี่
โอ้ มันก็ตั้งกล้องใส่ไว้พร้อมเด้เนี่ยแหม
ตั้งกล้องไว้เด้ นี่เก็บบักแข้ง
เออ
<laughs> โอ้
เฮ็ดคอนเทนต์เก็บบักแข้งบักแข้งเฮาหลาย
พูดนะ หลาย โอ้บักแข้งเด้นี่
ปลาอีตู้ก็มีเนี่ยนี่
อืมเก็บบักแข้งกันเด้อมื้อนี้สิไปเฮ็ดหนึ่งป่ากินกับแจ่ว
อืมโอ้ หนึ่งปลา
โอ้ยบักแข้งงามๆบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อนะ
หลายบักแข้งหลาย
บักแข้งของเฮา
มื้อนี้มาแข้งหลายครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแบ่งให้ข้างบ้านเขาพร้อม
กำลังเป็นดอก อ๋อ
แข้งเก็บไปหลายๆ
อืม
เอากับแบ่งกัน นี่จังซี่ล่ะบ่ยากครับพี่น้อง นี่หยังเขาก็แบ่งกันกินไปเขากินบ่หมด ปลูกไปรวดแนวกิน บ่บ่ได้ขายครับพี่น้องบ่ขายเอาแจกกันไป
บักแข้ง บักแข้งบักแข้งอันนี้กล่องหนึ่งอันนี้ช่องหนึ่งอันนี้ช่องหนึ่งค่ะ
แข้งครับ อันนี้อีกช่องหนึ่งเด้อ <laughs> อันนี้ช่องนักวิชาเกินของผมนี่ช่องนักวิชาเกินเด้อ
อันนี้ อันนี้ช่องอย่างเนาะคุณนายบ้านนาเด้อฝากช่องน้ำเด้อค่ะ
คุณนายบ้านนานะคุณนายบ้านนา ฝากช่องนี้เด้อพี่น้อง
คุณนายบ้านนากับกับอีหยังก็
นักวิชาเกิน
อืม
อ่าคุณนายบ้านนาเพิ่นมันมีต่อ
บักแข้งกำลังงามค่ะมันได้ฝนอุ้ยงามมากๆเลย บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อฝนก็ตกตลอดค่ะ นี่มื้อนี้เราก็เลยไปเก็บก่อนเดี๋ยวสิเอามา นึ่งกินกับแจ่วค่ะบักแข้งของเฮา
ผมมันบ่ได้เรียนนำเพิ่นดอกแต่ไปเป่าเพิ่นเอา
โอ้มันมันหลายอยู่เราบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อเนาะนี่
แต่ก็ได้ ก็ไปฟังไปก็มาเฮ็ดไปเรื่อย
นี่นี่ผักหวานกำลังแตก
นี่ผักหวานกำลังแตกครับ
โอ้ย
เวลาเขาหัวเขาสวนต้องแต่งกายมิดชิดกับพี่น้องจังซั่นนี่ยุงกัด
อ่อน อุ้ย ยุงหลายค่ะยุงเยอะมาก
ยุงมันหลาย ยุงหลายยุงหลาย เบิ่งหน้าตาของผมกันนะมันเข้าไว้ไปนะ มันหม่องใดล่ะ
เอ๊ะ โอ้คุณนะคะดู
ยุงหลายครับพี่น้องยุงหลาย
ชิบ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  ได้เยอะเลย ได้แล้วค่ะนี่บักแข้งของเฮาอุ้ย บักแข้ง เยอะอยู่นะเยอะแล้ว โอ้ย บักพริกค่ะเก็บบักพริกกันเด้อ บักพริกกับปลูกเองธรรมชาติบ้านนาค่ะ นี่ธรรมชาติบ้านฉัน บักพริกบักเขือผักสวนครัว ปลูกเองเลยค่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่งเด้อค่ะนี่นี่นี่อีกต้นนี่ก็หลายพุ่นนะ มีหลายต้นค่ะมีหลายต้นนี่มันกำลังเป็น อู้ มีแต่ดกดก เดี๋ยวมันสิมาเก็บมันไป เก็บไปกินกับหนึ่งป่าเด้อมื้อนี้ อู้หลายอยู่นี่ เยอะ นี่ ได้แล้วค่ะนี่ มีหลากหลายเลย มีบักแข้งมีสีเขียวสีม่วง สีเหลือง สีเหลืองขาดสีแดงเดี๋ยวสิไปเก็บดอกแค่ใส่ นี่ เยอะเลย บักเขือก็มีนี่บักเขือของเราค่ะนี่ อู้หน่วยใหญ่แล้ว อึบ อืม